พี่อาร์มพี่อาร์มลูกค้ามีคำถามเรื่องเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ DINOZO ระหว่างรุ่น GT54 กับ GT64 ว่าควรเลือกตัวไหนดีคะ
จริงๆมันก็ตอบไม่ยากนะครับสำหรับรุ่น GT ห้าสิบสี่ มันคือเครื่องตัดหญ้ารุ่นหนึ่งที่มีความคุ้มค่าราคาดีประหยัดน้ำมันนะครับเหมาะสำหรับงานทั่วไปถึงปานกลางผู้ใช้งานทั่วไปหรือผู้ที่เริ่มต้นใช้งานหรือว่ามืออาชีพอะเน้นงานหญ้าไม่รกทึบจนเกินไปแต่ยังสามารถตัดหญ้าได้เป็นวันๆผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าคุณมีสวนหรือมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งถึงห้า ไร่ตัดหญ้าเดือนละประมาณครั้งสองครั้งต้องการเครื่องที่ไม่ต้องดูแลเยอะงบจำกัดแต่ยังได้งานที่เกินราคาเน้นความสบายสตาร์ทง่ายเน้นความประหยัดน้ำมันในเรื่องของการทำงานในระยะสั้นๆ GT ห้าสิบสี่ เนี่ยมันจะมีความคุ้มค่าที่สุดเลยเพราะว่าราคาไม่ได้สูง แต่ประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานของสวนของแต่ละท่านแล้วนะครับแต่สำหรับรุ่นตัว GT หกสิบสี่ มันคือเครื่องตัดหญ้าที่มีสมรรถนะสูงมีกำลังแรงม้าที่สูงเหมาะสำหรับงานหนักนะครับเกษตรกรมืออาชีพหรือผู้รับเหมาตัดหญ้าที่ต้องการจะไปลุยงานตัดหญ้าที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่เน้นงานหญ้ารกทึบนะครับสามารถจบงานได้ไวยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นผู้รับเหมาตัดหญ้าหรือคุณมีสวนที่มีพื้นที่หลายสิบไร่ต้องการทำงานต่อเนื่อง หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันและต้องการความทนทานสูงและสามารถลุยตัดหญ้าแบบรกๆได้สู้ไหวตัว GT หกสิบสี่ มันคือคำตอบนะครับเพราะว่ามันคือม้างานที่มันถูกสร้างมาเพื่อลุยงานหนักๆชิ้นส่วนต่างๆเน้นความทนทานสูงกำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่าทำให้ท่านไม่ต้องเหนื่อยล้าจากการไปลุยหญ้าหนาๆรกๆแม้ว่าการทำงานที่มันต่อเนื่องทีนี้พูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพมากเดี๋ยวอาร์มจะพาไปเปรียบเทียบ ชิ้นส่วนต่างๆว่าสำหรับตัว GT ห้าสิบสี่ กับตัว GT หกสิบสี่ มันจะมีความแตกต่างในลักษณะไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาลองเปรียบเทียบให้ฟังสำหรับทั้งสองรุ่นสำหรับตัว DINOZO GT ห้าสิบสี่ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ สอง จังหวะขนาด สี่สิบเอ็ดจุดห้า ซีซี สองจุดหนึ่งสี่ แรงม้าระบบคาร์บูเรเตอร์นี้ใช้เป็นคาร์บูเรเตอร์วาโวลคอยไฟใช้ของออกซินหัวเทียนก็ใช้เป็นของ เอ็น จี เค ท่อเสียก็จะเป็นสไตล์นุ่มๆ ทุ้มๆ ไม่ได้เสียงแวดหนวกหูโวกเวกวายอย่างตัวชุดกกหางตัวนี้ก็จะมีลูกยางกันสะเทือนสองชิ้นด้วยกันอย่างตัวชุดแฮนด์สไตล์ยุโรปแฮนด์ขวาจะมีระยะที่แคบกว่าแฮนด์ซ้ายแต่ว่าของ DINOZO ตัว ห้าสิบสี่เนี่ยชุดแฮนด์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นชุดแฮนด์ที่ตัวนี้คุณได้ไปคุณไม่ต้องไปใส่ชุดแฮนด์แต่งใดๆทั้งสิ้นแล้วอย่างชุดกระบอกเพลาตัวนี้ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบแปด มิลสำหรับเพลาขับจะเป็นแบบเพลาสี่เหลี่ยมเพลาสี่เหลี่ยมมันจะเป็นเพลาที่เอาไว้ใช้งานตัดหญ้าโดยเฉพาะเลยสามารถลุยงานหนักงานเบาได้เลยมีความทนทานสูงแล้วอย่างหัวเกียร์ตัวนี้นะครับเวลาที่เราใส่กระปุกเอ็นมันจะชิดติดกันเลยนะครับมันจะไม่มีร่องห่างข้อดีมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆสำหรับคนที่ใช้ตัดเอ็นหรือตัดหญ้าทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหญ้าเข้าพันไปในซอกใดๆทั้งสิ้นตัวต่อมาเลย DINOZO GT หกสิบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะเหมือนกันขนาด ห้าสิบจุดหก ซีซี ขนาดแรงม้าอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง แรงม้าด้วยกันระบบคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ให้ระบบคาร์บูเรเตอร์เป็นของยี่ห้อวาโบให้คอยไฟซึ่งเป็นคอยไฟแบรนด์ดังของญี่ปุ่นหัวเทียนก็ให้เป็นหัวเทียน เอ็น จี เค รุ่น top top แบรนด์ดังๆใส่กันเลยชุดสตาร์ทตัวนี้จะมีการดึงที่หนักกว่าตัว จี ที ห้าสิบสี่ เนื่องจากว่าลูกสูบใหญ่กว่า ซีซี เยอะกว่าแรงม้าเยอะกว่าดังนั้นมันก็อาจจะมีการสตาร์ทที่หนักกว่าถามว่าซุ้มเสียงเป็นยังไงบ้างซุ้มเสียงตัวนี้ก็จะมีซุ้มเสียงที่ดังกว่าตัว ห้าสิบสี่ เพราะว่า ซีซี เยอะนะครับแรงม้าเยอะมันก็อาจจะมีซุ้มเสียงที่ดังกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ดังแสบแก้วหูโวกเวกวายเหมือนกับพวกตระกูล สี่หนึ่งหนึ่ง เรามาดูกันตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกกหางของเขากกหางตัวนี้เขาจะใส่เป็นลูกยางกันสะเทือนมาให้อยู่ที่กกหางหนึ่งตัวด้วยกันแต่ว่าเป็นลูกยางที่มีขนาดใหญ่กว่าตัว จี ที ห้าสิบสี่ มาดูกันที่ส่วนต่อมานั่นก็คือในส่วนของตัวชุดแฮนด์ชุดแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแฮนด์สไตล์ยุโรปเหมือนกันแฮนด์ขวาจะมีระยะที่แคบกว่าแฮนด์ซ้ายซึ่งมันก็จะค่อนข้างทำออกมาเวลาที่เราใช้งานจะตัดงานได้สะดวกมากไม่ต้องไป ใส่เป็นแฮนด์แต่งใดๆทั้งสิ้นเลยสำหรับตัวนี้นะกระบอกเพลาตัวนี้จะเป็นกระบอกเพลาขนาด ยี่สิบแปด มิลเพลาขับตัวนี้จะเป็นเพลาขับฟันสี่เหลี่ยมมันก็จะเหมาะกับงานลุยงานหนัก ได้ดีเพื่อเขาต้องการรองรับแรงบิดแรง torque กำลังเครื่องยนต์ของตัว จี ที หกสิบสี่ ที่มีมากกว่าตัว ห้าสิบสี่ หัวเกียร์ต่างๆก็จะมีจุดเด่นไม่ได้แพ้กับตัว ห้าสิบสี่ เลยเกียร์ของ จี ที หกสิบสี่ หน้าตาก็จะเหมือนกับตัว ห้าสิบสี่ เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางแบรนด์ก็บอกว่าเขาออกแบบมาพิเศษรองรับสำหรับเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพที่มีกำลังแรงสูงมาเลยมีความแข็งแรงมากกว่าตัว ห้าสิบสี่ นี่นะครับนี่ก็คือสเปคเครื่องยนต์นะครับสเปคของอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้าต่างๆทั้งตัว จี ที ห้าสิบสี่ แล้วก็ตัว จี ที หกสิบสี่ ที่มีความแตกต่างกันบทสรุปของทั้งสองรุ่นของแบรนด์ DINOZO ในความคิดเห็นของอาร์มเองนะครับก็มองว่า เขามีความทนทานในระดับที่มีมาตรฐานอยู่แล้ว แต่สำหรับรุ่นตัว จี ที หกสิบสี่ มันคือการอัปเกรดในด้านของประสิทธิภาพเครื่องยนต์ แล้วก็ความทนทานที่จะเอาไปลุยงานหนักๆ งานลุยๆ ในขณะตัว จี ที ห้าสิบสี่ เนี่ยมันคือเขานำเสนอในเรื่องของความคุ้มค่าในการเข้าถึงได้ตัว จี ที ห้าสิบสี่ เนี่ยมันคือเครื่องตัดหญ้าที่คุ้มค่าสำหรับมือใหม่หรือผู้เริ่มต้นใช้งานหรือว่าผู้ใช้งานระดับทั่วไปจนถึงระดับปานกลาง แต่สำหรับตัว จี ที หกสิบสี่ มันคือเครื่องมือที่มันสำหรับมืออาชีพที่จะสร้างความคุ้มค่าในการจบงานได้ไว สามารถลุยงานได้จริง ลุยหญ้ารกๆหนาๆระดับเครื่องทั่วๆไประดับสองแรงม้าไม่สามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานได้ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับอาร์มนะครับสำหรับท่านไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากอาร์มสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากท่านไหนอยากให้ผมไปเปรียบเทียบกับรุ่นไหนยี่ห้อไหนยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ